สวัสดีครับน้องๆ วันนี้นะครับวิชาเซ็นเซอร์และ Wireless Network นะครับ จะมาเริ่มกันใน อี พี เริ่มต้นนะครับ นะครับ เรามาดูกันนะครับความหมายของ เกษตรแม่นยำนะครับ เกษตรแม่นยำนะครับถ้าจะพูดถึงงานเกษตรแม่นยำนะครับเราต้องมาดูความหมายของเกษตรกรรมก่อนนะครับเกษตรกรรมหมายถึงกิจกรรมเพาะปลูกพืช นะครับเลี้ยงสัตว์และรูปแบบของชีวิตแบบอื่นๆนะครับเพื่อเป็นอาหารเส้นใยเชื้อเพลิงชีวภาพยารักษาโรคแล้วก็ผลิตภัณฑ์อื่นนะครับ นะครับเพื่อความยั่งยืนและเพิ่มสมรรถภาพนะครับสมรรถนะของชีวิตมนุษย์นะครับเกษตรกรรมเป็นการพัฒนาที่สำคัญใน ความเจริญของอารยธรรมมนุษย์นะครับนักศึกษานะครับที่ไม่ย้ายที่อยู่นะครับซึ่งเพาะปลูกหรือเลี้ยงสัตว์ในสปีชีส์ที่ ถูกทำให้เชื่องได้นะครับเพื่อใช้ในการผลิตอาหารช่วยหล่อเลี้ยง พัฒนาการของอารยธรรมนะครับการศึกษาด้านเกษตรกรรมนะครับถูกเรียกว่าเกษตรศาสตร์ นะครับซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้ทางด้านการทำเกษตรกรรม นะครับ แล้วนะครับเกษตรแม่นยำสูงนะครับหรือ Precision Agriculture นะครับคืออะไร นะครับมันเป็นรูปแบบของการทำเกษตรนะครับที่นำเอาเทคโนโลยีและการจัดการข้อมูลมาใช้ในฟาร์มนะครับเพื่อการบริหารการจัดการฟาร์ม ในพื้นที่นะครับให้มีความเหมาะสมมากยิ่งขึ้น นะครับนั่นคือการทำการเกษตรนะครับที่สามารถนำเอาข้อมูลนะครับการทำงานในพื้นที่หน้างานมาบริหารจัดการได้นะครับหรือช่วยในการตัดสินใจนะครับเช่นข้อมูลสภาพอากาศ ปริมาณน้ำ ภาพถ่ายทางอากาศนะครับการเป็นอยู่ของสัตว์การเจริญเติบโตของสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งเอาข้อมูลเหล่านั้นนะครับ นะครับมาโดยระบบ ไอ โอ ที นะครับหรือ Internet of Things นะครับมาใช้ในการสื่อสารระหว่างอุปกรณ์และเซ็นเซอร์เพื่อให้กิจกรรมสามารถดำเนินได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ สิ่งเหล่านี้นะครับจะถูกนำมาวิเคราะห์นะครับ เพื่อใช้ในการตัดสินใจนะครับ นะครับจะเห็นว่าเห็นไหมครับนี่คือตัวอย่างนะครับของการนำเอาสิ่งต่างๆที่อาจารย์ ได้แนะนำนะครับมาใช้งาน นะครับจะเห็นว่านะครับ ตรงนี้เป็นตัวอย่างของนะครับ ระบบของ ดี แท็ก นะครับฟาร์มแม่นยำก็จะมีเซ็นเซอร์อัจฉริยะนะครับเห็นไหมครับจะเป็นอุปกรณ์ช่วยในการสังเกตติดตามการเปลี่ยนแปลง Real Time Tracking นะครับก็คือสามารถส่งข้อมูลนะครับ ติดตามข้อมูลได้ตลอดเวลา วิเคราะห์อย่างชาญฉลาดนะครับนั่นคือหนึ่งใน การประมวลผล นะครับ แล้วก็ชีวิตเรียบง่ายด้วยปลายนิ้วชีวิตเรียบง่ายด้วยปลายนิ้วนั้นหมายถึงนะครับต้องมี Graphic User Interface นะครับหรือหน้าต่างของผู้ใช้งานนะครับสามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่ต้อง นะครับดำเนินการอะไรที่มัน ยุ่งยากซับซ้อนนะครับนี่คือตัวอย่างของเกษตรแม่นยำ นะครับ เราควรจะมีอะไรบ้างนะครับในวิชานี้นะครับ อย่างแรกเลยนะครับคณิตศาสตร์ นะครับ เป็นตัวที่สำคัญเลยนะครับในการ นะครับเรียนรู้ระบบ ทุกอย่างทางงาน วิศวกรรม นะครับจะเห็นว่าทำไมนะครับเราจะต้องเรียนคณิตศาสตร์นะครับเพราะว่าคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นพื้นฐานเลยนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้นะครับ อ่าเดี๋ยวน้องๆลองมาทำโจทย์ง่ายๆดูนะครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าฟังก์ชันนะครับ คณิตศาสตร์นักศึกษาต้องรู้เลยนะครับว่าเราต้องเรียนรู้การ คำนวณฟังก์ชันนะครับ y เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง นะครับถ้า x เท่ากับศูนย์นะครับนั่นก็คือ y จะเท่าอ่าเขียน y ศูนย์จะมีค่าเท่ากับ สามคูณศูนย์บวกสอง นะครับก็คือสอง นะครับแต่ถ้าเป็น y หนึ่งล่ะ y หนึ่งก็คือ x เท่ากับหนึ่งก็คือ สามคูณหนึ่งบวกสองเท่ากับสามบวกสองหรือเท่ากับห้า นะครับนักศึกษาก็ ใส่สิ่งเหล่านี้ลงไป นะครับอันนี้คือคณิตศาสตร์เบื้องต้นนะครับสิ่งที่สำคัญนักศึกษาจะต้องเข้าใจ นะครับต่อมาครับเป็นฟังเป็นอสมการนะครับนอกจากสิ่งที่เป็นสมการนะครับนักศึกษาต้องรู้สิ่งที่เป็นอสมการเข้าไปด้วยนะครับอสมการนั่นหมายถึง นะครับ นักศึกษาจะต้องเข้าใจนะครับเครื่องหมายต่างๆของอสมการอันนี้เป็นเครื่องหมายอะไรครับ ถ้ามามองทาง y นะครับเป็นเครื่องหมาย มากกว่านะครับ yx ต้องมากกว่า สาม เอ็กซ์ บวกสองนั่นคือถ้าเขียนเป็นนะครับเส้นจำนวนนะครับ เขียนเป็นเส้นจำนวนนะครับดูนะครับ y ต้องมากกว่าเท่าไหร่ ถ้า x เท่ากับศูนย์นะครับ y ต้องเป็น นะครับ y ศูนย์ต้องมากกว่า สาม ศูนย์บวกสองนั่นคือ y ต้องมากกว่าสองนะครับมากกว่าสอง ถ้าเขียนเป็นเส้นจำนวนนะครับมากกว่าก็ไปทางนี้นะครับ มากกว่าสองนั่นคืออาจจะเป็นอะไรครับ อาจจะเป็น สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับไปเรื่อยๆก็ได้นะครับเป็นอะไรก็ได้นะครับที่มากกว่าสองอันนี้เขาเรียกว่าอสมการนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับ เป็นนะครับสิ่งที่จะต้องนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมนะครับหรือ Computer Programming นะครับลองดู ถ้าเป็นสองล่ะครับ ก็เป็น y สองมากกว่า สาม สองบวกสองก็คือหกบวกสอง เพราะฉะนั้น y ต้องมากกว่าแปดนะครับอันนี้เป็นแปด ครับถ้าเขียนเป็นเส้นสมการนะครับ อันนี้เลขแปดนะครับเขียนเป็นเส้นสมการก็คืออะไรก็ได้ที่มากกว่าแปดอาจจะเป็น แปดจุดศูนย์หนึ่ง แปดจุดสอง เก้า สิบ ไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือคณิตศาสตร์แล้วเราจะเอาไปทำอะไร นะครับคณิตศาสตร์เหล่านี้ เอาไปใช้ในบูลีน นะครับบูลีนก็คือ นะครับ นิพจน์ของตรรกศาสตร์นะครับนิพจน์ของตรรกศาสตร์ นะครับซึ่งจะเป็นตัวบอกว่าอันไหนเป็นจริงอันไหนเป็นเท็จ นะครับสิ่งนี้สำคัญนะครับเราต้อง ปูนะครับปูพื้นฐานตรงนี้ให้ได้นะครับถ้าเป็นตัวนี้ครับ ห้า เอ็กซ์ มากกว่าสอง เมื่อ x เท่ากับหนึ่ง เมื่อ x เท่ากับหนึ่งนะครับบูลีนตรงนี้จะเป็นไงครับ ห้า ถ้าอาจารย์ตรวจสอบนะครับ ห้า หนึ่ง มากกว่าสองไหมห้ามากกว่าสองมากกว่าหรือเปล่าครับ ถ้าห้ามากกว่าสองอันนี้เป็นจริงนะครับ true นะครับ อันนี้คือตัวอย่างของการนำนะครับตัวนะครับตรรกศาสตร์มาใช้นะครับ ต่อมาครับ ถ้าเป็นข้อที่สองล่ะ นะครับ ห้า ลบหนึ่งมากกว่าสอง ลบห้ามากกว่าสองไหมครับลบห้ามากกว่าสองหรือเปล่าครับ ไม่มากกว่านี่เป็น false นะครับ นี่คือตัวอย่างของการใช้ตรรกศาสตร์นะครับ ในการ แปลความหมายของค่าคณิตศาสตร์นะครับสิ่งเหล่านี้นะครับจะถูกนำไปใช้ในการเขียนโปรแกรมหรือ Computer Programming นะครับออกมาเป็น flowchart เหล่านี้นะครับ เราถึงจะเขียนโปรแกรมได้ดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันในบทหลังๆนะครับว่าตัวนี้นะครับตัวตรรกศาสตร์เหล่านี้นะครับเราจะเอามาใช้ในการ ทำสิ่งใดนะครับต่อไปครับส่วนประกอบ ที่น้องจะต้องมีเลยนะครับก็คือ Computer Programming นะครับ Computer Programming นะครับก็คือการเขียนอักขระหรือภาษาใดๆก็ตามนะครับเพื่อให้ นะครับคอมพิวเตอร์นะครับสามารถเข้าใจได้ นะครับ โดยที่ในวิชานี้นะครับเราจะเรียนรู้ในการเขียนภาษา C plus plus นะครับซึ่งเป็นพื้นฐานของตัว Microcontroller ตัวหนึ่งนะครับที่จริง ภาษา C หรือ C plus plus หรือภาษาอื่นๆนะก็สามารถเขียนเพื่อให้ตัว Microcontroller นะครับหรือ อี ซี ยู เนี่ยสามารถทำงานได้นะครับแต่ในวิชานี้นะครับเราจะเขียนตัว C plus plus เพื่อนะครับ ควบคุม Microcontroller ที่เป็น อยู่ในรูปของ Arduino นะครับ Arduino ก็คือแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ที่นำเอาตัว Microcontroller นะครับมาประกอบ นะครับ มาประกอบกันนะครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ คนที่นะครับ ชอบชื่นชอบในการ งาน ดี ไอ วาย นะครับงาน ดี ไอ วาย หรืองานประกอบเนี่ยก็จะเอาไมโครคอนโทรลเลอร์เนี่ยประกอบกับวงจรนั้นวงจรนี้อุปกรณ์นั้นอุปกรณ์นี้นะครับเพื่อสร้างมานะครับแต่ตอนนี้เขามีแพลตฟอร์มที่เรียกว่า Arduino นะครับ Arduino ก็นะครับสามารถ ทดสอบนะครับ คำสั่งเบื้องต้นได้ นะครับเนี่ยเดี๋ยวเราจะได้ดูกันนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับมีส่วนอะไรบ้าง นะครับต่อมาเซนเซอร์นะครับสิ่งที่เราต้องรู้ก็คือเซนเซอร์ นะครับลักษณะของเซนเซอร์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับเซนเซอร์ที่จริงความหมายของของเขาจริงๆนะครับก็คืออุปกรณ์ตรวจวัดนะครับอุปกรณ์ตรวจวัด นะครับหรือ ตัวรับรู้นะครับหมายถึงวัสดุหรือสิ่งที่สามารถรับรู้ถึงตัวกระตุ้นนะครับและส่งสัญญาณที่รับรู้ออกเป็นสัญญาณทางไฟฟ้า ไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ในรูปของกระแสนะครับความต้านทานนะครับหรือว่าแรงดันใดๆก็ตามนะครับ สามารถทำให้เรานะครับ รับรู้ได้นะครับอันนี้คือตัวอย่างของนะครับแผนผังของเซ็นเซอร์ นะครับจะเห็นว่านะครับ จะมีนะครับ ตัวสัญญาณนะครับสัญญาณเข้าไปในเซ็นเซอร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็จะรับตัวกระตุ้น นะครับตัวกระตุ้นเข้ามานะครับแล้วก็จะเกิดสัญญาณออกนะครับจะเห็นว่าเราต้องมีสัญญาณขาเข้า นะครับจากนั้นเอาวัสดุเนี่ยไปรับตัวกระตุ้นนะครับแล้วจะรับสัญญาณขาออกออกมานะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับในปฏิบัติการนะครับว่าเราจะมีอะไรบ้างที่จริงเซ็นเซอร์มีหลากหลายตัวนะครับมีหลากหลายตัวนะครับในเรื่องเรื่องของการ นะครับเลือกใช้งานนะครับเซ็นเซอร์มีหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นเซ็นเซอร์ความร้อนเซ็นเซอร์แสงเซ็นเซอร์ แก๊สนะครับเซ็นเซอร์ในเรื่องของ ความต้านทานนะครับมีหลากหลายนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับเราก็ควรเลือกใช้งานในส่วนของที่เป็น นะครับย่านการทำงานเราต้องดูให้ชัดนะครับอย่างเช่นเซ็นเซอร์สีฟ้ากับสีขาวตัวนี้นะครับนักศึกษายังไม่ได้ใช้นะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาจะไม่ไม่ทราบว่านะครับตัวนี้เอาไว้ใช้อะไรนะครับแต่มันจะมีช่วงการทำงานนะครับในนี้เขาจะบอกเลยนะครับ ช่วงการทำงานก็คือศูนย์ถึงห้าสิบองศา นะครับแต่ถ้าเป็นตัวสีขาวครับช่วงการทำงานลบสี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าองศา อ่าเราต้องเลือกใช้ให้ถูกนะครับนักศึกษา นะครับไม่อย่างนั้นนะครับการทำงานของเซ็นเซอร์นะครับจะไม่เหมาะสมนะครับ ต่อมาครับจะเป็นเรื่องของความไว ความไวนะครับก็คือการเลือกใช้อุปกรณ์ตรวจวัดนะครับจำเป็นต้องมีความไวที่เพียงพอต่อการจ่ายพลังงานขาออกนะครับจะเห็นว่านะครับถ้านะครับ ถ้าเราเข้าใจ sensitivity นะครับหรือความไวของการวัดนะครับก็สามารถเลือกใช้นะครับตัววัสดุเซ็นเซอร์ได้ นะครับอย่างเช่นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นประหลอดนะครับในเทอร์โมมิเตอร์นะครับเคลื่อนที่หนึ่งเซนติเมตรนะครับมีการเคลื่อนที่ขึ้นลงหนึ่งเซนติเมตรเมื่ออุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเป็นหนึ่งองศานะครับดังนั้นความไว นะครับความไวก็คือ เท่าไหร่ครับหนึ่งเซนติเมตรต่อหนึ่งองศาเซลเซียสนะครับนั่นก็คือความชันของตัว นะครับ เซ็นเซอร์ตัวนี้นี่เอง นะครับ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ อันนี้เป็นเรื่องของคอนเซ็ปต์นะครับ ต่อมาเป็นในเรื่องของ การตอบสนองความถี่นะครับ หรือ frequency response นะครับ อุปกรณ์ตรวจวัดนะครับ ต้องทำงานได้ราบเรียบในย่านความถี่ที่ต้องการ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวของการตอบสนองความถี่ นะครับ ต่อไปครับ การเลือกเซ็นเซอร์นะครับ จะต้องมีความเหมาะสมกับสภาพของการใช้งาน นะครับ ความเหมาะสมนะครับ เราต้องเลือกให้ถูกนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ เป็นในช่วงของการวัดแสงนะครับ ในช่วงของการวัดแสงเนี่ย ในแต่ละคลื่น wavelength นะครับ มีเซ็นเซอร์ ในแต่ละตัว นะครับ ที่เหมาะสมนะครับ ไม่ใช่เอา เอาตัวเดียวมาวัดได้ทุกย่านนะครับ อันนี้ก็อาจจะไม่เหมาะนะครับ สามารถวัดได้ไม่ได้นะครับ แต่อาจจะไม่เหมาะ นะครับ ต่อไปนะครับ เป็นในส่วนของ ความแม่นยำนะครับ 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 หรือ accurate นะครับ หรือ accuracy นะครับ ความแม่นยำจะบ่งบอกถึง นะครับ ความสามารถของเซ็นเซอร์ นะครับ ว่าสามารถแสดงค่าได้ใกล้เคียงกับความเป็นจริงมากขนาดไหน นะครับ ถ้าให้ตัวตัวเป้าหมายเนี่ยนะครับ เป็นค่าความจริง นะครับ ส่วนที่ accuracy มากที่สุดก็คือ นะครับ ต้องตรงเป้านะครับ ต้องตรงเป้า ตรงเป้าตลอดนะครับ อันนี้เขาเรียกว่า เซ็นเซอร์นะครับ มีความแม่นยำนะครับ น่าเชื่อถือ แต่นะครับ แต่ถ้าความเที่ยงตรงนะครับ ความเที่ยงตรงหมายถึงวัดเท่าไหร่ก็ได้ค่าเท่านั้นนะครับ อันเนี้ย รูปบนซ้ายนะครับ จะบ่งบอกถึงเซ็นเซอร์ที่มีความเที่ยงตรง นะครับ ต่อมานะครับ มาดูรูปล่างซ้ายนะครับ จะเห็นว่านะครับ เวลาเอาเซ็นเซอร์ไปวัดค่านะครับ วัดค่าได้กระจาย แล้วไม่ตรงกลางด้วย นะครับ อันนี้ นะครับ อันนี้จะหมายถึงในกรณีเซ็นเซอร์ไม่มีความเที่ยงตรง แล้วก็แม่นยำเลย นะครับ เพราะวัดวัดได้กระจาย แล้วก็ไม่วัดตรงกลางด้วย นะครับ ต่อมาครับ เป็นในเรื่องของ ความแข็งแรงนะครับของการใช้งาน จะเห็นว่าการเลือกใช้เซ็นเซอร์นะครับ ต้องคำนึงถึงความแข็งแรงและการใช้งานนะครับ เห็นว่าตรงนี้เขาวัด เขาเอานำเซ็นเซอร์นะครับ ไปทดสอบถึงความแข็งแรงนะครับ ว่าเซ็นเซอร์นะอยู่ได้ สามารถใช้งานได้กี่ชั่วโมงหรือกี่ครั้ง นะครับ ต่อไปครับ เป็นในเรื่องของสัญญาณรบกวน นะครับ สัญญาณรบกวนนะครับ เนื่องจากเซ็นเซอร์นะครับ เป็นในเรื่องของไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้นการเกิดสัญญาณรบกวน จึงมีนะครับ เพราะฉะนั้นในการเลือกใช้งานนะครับ นะครับ ผู้ใช้งานอาจจะต้องเลือกนะครับ เลือก เซ็นเซอร์ที่มีค่าการรบกวนที่ต่ำนะครับ ก็จะแลกมาด้วยราคาที่สูง นะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ต่อมาเป็นในเรื่องของขนาดนะครับ ขนาดก็มีผลต่อ นะครับ การใช้งานของเซ็นเซอร์ จะเห็นว่านะครับ อันนี้คือตัวอย่างนะครับ ในกล้องที่ใหญ่นะครับ ขนาดเซ็นเซอร์ก็จะ ใหญ่นะครับ เราสามารถเลือกขนาดเซ็นเซอร์ที่ใหญ่ได้ นะครับ แต่ถ้ากล้องที่เล็กลงมา เราก็จำเป็นต้องเลือกขนาด นะครับของเซ็นเซอร์ที่เล็กลงมาตามนะครับ เพื่อความเหมาะสมในการใช้งาน นะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ เบื้องต้นของวิชานี้ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าน้องๆ สงสัยนะครับ หรือมีคำถามในส่วนใดนะครับ ก็สามารถ เม้นถามได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ หรือสามารถ inbox มาที่อาจารย์ได้เลยโดยตรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ อาจารย์ ก็หมดเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ